สุดพีคสองคู่สามีภรรยามาเจอกันซีศิวัฒน์พร้อมภรรยาเอมี่กลิ่นประทุมเผยคลิปล่าสุด Now You C เอมี่ล้วงความลับหลังแต่งงานแพนเค้กกับพี่หมี โดยครบรอบ 12 ปีแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมีพี่หมีมาย้อนเล่าความรักและชีวิตหลังแต่งงานกับซีและเอมี่อย่างออกรสในมุมที่หลายคนไม่เคยรู้ซีถามชีวิตหลังแต่งงานอย่างเอมี่เผาพี่อย่างโน้นอย่างนี้พี่หมีมีฟีลนั้นไหมแพนเค้กตอบว่าก่อนกับหลังแต่งไม่แตกต่างเพราะเราเห็นเขาก็เป็นแบบนี้ตลอดจุกจิกเรื่องอารมณ์ความหงุดหงิดเรื่องโมโหหิวเรื่องเสื้อผ้าเรื่องของซีถึงกับถามเขาโมโหหิวยังไงแพนเค้กตอบว่าถ้ายังไม่ได้กินอะไรแล้วมีอะไรมาเร่งเร้าก็จะมาละอะไรมาก็เป็นเรื่องได้ เรื่องกินเรื่องใหญ่ล่าสุดในรายการช่อง YouTube Now You See เอมี่ล้วงความลับหลังแต่งงานแพนเค้กกับพี่หมีของคู่รักซีเอมี่ได้เชิญแพนเค้กและพี่หมีมาเป็นแขกในรายการซึ่งแพนเค้กและพี่หมีได้ออกมารีวิวว่าชีวิตหลังแต่งงานทั้งคู่คบหากันและเลื่อนมาเป็นสามีภรรยากันรวมแล้วก็ประมาณ 12 ปีและในบางช่วงบางตอนของรายการซีได้ถามแพนเค้กและพี่หมีว่าอยากจะมีลูกไหมซึ่งพี่หมีบอกว่าตามใจแพนเค้กเลยถ้าลูกอยากจะมาก็มาแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้ชีวิตอยู่กันสองคนได้สุดพีคสองคู่สามีภรรยามาเจอกันซีศิวัฒน์พร้อมภรรยาเอมี่กลิ่นประทุมเผยคลิปล่าสุด Now You C เอมี่ล้วงความลับหลังแต่งงานแพนเค้กกับพี่หมีโดยครบรอบ 12 ปีแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมีพี่หมีมาย้อนเล่าความรักและชีวิตหลังแต่งงานกับซีและเอมี่อย่างออกรสในมุมที่หลายคนไม่เคยรู้ซีถามชีวิตหลังแต่งงานอย่างเอมี่เผาพี่อย่างโน้นอย่างนี้พี่หมีมีฟีลนั้นไหมแพนเค้กตอบว่าก่อนกับหลังแต่งไม่แตกต่างเพราะเราเห็นเขาก็เป็นแบบนี้ตลอดจุกจิกเรื่องอารมณ์ความหงุดหงิดเรื่องโมโหหิวเรื่องเสื้อผ้าเรื่องของซีถึงกับถามเขาโมโหหิวยังไงแพนเค้กตอบว่าถ้ายังไม่ได้กินอะไรแล้วมีอะไรมาเร่งเร้าก็จะมาละอะไรมาก็เป็นเรื่องได้ เรื่องกินเรื่องใหญ่ล่าสุดในรายการช่อง YouTube Now You See เอมี่ล้วงความลับหลังแต่งงานแพนเค้กกับพี่หมีของคู่รักซีเอมี่ได้เชิญแพนเค้กและพี่หมีมาเป็นแขกในรายการซึ่งแพนเค้กและพี่หมีได้ออกมารีวิวว่าชีวิตหลังแต่งงานทั้งคู่คบหากันและเลื่อนมาเป็นสามีภรรยากันรวมแล้วก็ประมาณ 12 ปีและในบางช่วงบางตอนของรายการซีได้ถามแพนเค้กและพี่หมีว่าอยากจะมีลูกไหมซึ่งพี่หมีบอกว่าตามใจแพนเค้กเลยถ้าลูกอยากจะมาก็มาแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้ชีวิตอยู่กันสองคนได้